สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยก็คือก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์เหมือนเดิมให้กำลังใจกันละกันครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเชิญชวนพี่ๆเลยกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาลงอัปเดตได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ2ช่องทางช่องทางแรกทาง LINE @boonpitak @boonpitak เพิ่มเพื่อนกันมาที่ ID Line นี้ได้เลยแล้วก็ช่องทางที่2 0816289156 โทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้จะมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนทับทิมพม่าแถวประดับเพชรตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับแล้วก็เพชร 21 เม็ดรวม 37 ตังค์น้ำหนักรวม 10.56 กรัมขนาดแหวน 57 ราคาขายเพียง 39,900 บาทงานสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ทับทิมพม่าสีชมพูแกมม่วงสีหวานมากๆสีสวยนะครับประทับใจแน่นอนสำหรับในเรื่องของสีทับทิมนะครับในส่วนตัวเรือนเนี่ยทองหนานะครับแล้วก็แน่นหนาดีส่วนตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีเหมาะมากๆกับการใช้งานในชีวิตประจำวันซื้อแล้วใส่ติดนิ้วใส่สวยได้ในทุกๆวันเลยครับสำหรับแหวนวงนี้ตัวเพชรนะครับที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีหน้ากว้างของแหวนใส่แล้วเห็นชัดใส่แล้วนะครับก็คือสวยแบบเต็มตาประทับใจในทุกๆมุมมองครับสำหรับพี่ๆที่ชอบทับทิมพม่าสีเข้มๆสีหวานๆนะครับสีแบบดูแล้วฉ่ำๆแบบนี้นะครับก็ต้องเป็นแหวนวงนี้เลยกด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนเพชรซีกฉัตรงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับน้ำหนักรวม 9.84 กรัมขนาดแหวน 55 ราคาขายเพียง 28,500 บาทงานสวยมากๆเลยนะครับก้านแหวนหนานะครับไม่บางแล้วก็ในส่วนของตัวเรือนด้านบน สวยชัดเจนละเอียดประณีตตามลักษณะของฝีมือช่างเก่าเลยครับ ตัวเรือนฉัตรด้านบนเนี่ยในส่วนของเรือนฉัตรก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับ เป็นลักษณะเฉพาะเลยของงานเก่า งานละเอียดฝีมือดี แล้วก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้ เป็นของเก่าที่น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้จริงๆ ขนาดหน้ากว้างของหน้าแหวนกำลังสวยเลยครับ พี่ๆที่ชอบใส่ผ้าซิ่นนะครับ ใส่ชุดแนวไทยๆ ชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนช่วยเสริมนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับพี่ๆเนี่ยได้อย่างมากเลย ได้แหวนงานเก่าที่มีความละเอียด ความประณีต ใส่ยังไงก็สวย CF เลยครับ แหวนเพชรเรือนมอญงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.30 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ 1 เม็ดขนาดประมาณ 50 ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 12 เม็ด รวม 80 ตังค์ น้ำหนักรวม 7.16 กรัม ขนาดแหวน 58 ราคาขายนะครับ สุดคุ้มมากๆ 49,900 บาท ถูกมากๆเลย แล้วก็ได้แหวนงานเก่าอีกด้วยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นตัวเรือนทรงมอญนะคะ มีการฉลุลวดลายได้อย่างละเอียดอ่อนหวานนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรเนี่ย ต้นทาบหน้าเพชรเอาไม่ได้แกะช่างนะครับ ตรงกลางเพชรเม็ดใหญ่ประมาณ 50 ตังค์ ตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ ในส่วนของเพชรบริวารก็เห็นเป็นเม็ด เพชรบริวารเนี่ยยังได้เม็ดใหญ่เลยนะครับ ตกเม็ดละ 7 ตังค์กับ 5 ตังค์ สวยงามจริงๆ ใส่ติดนิ้วได้ แหวนวงนี้สวยประจักษ์ชัดเจน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหวนเพชรงานเก่านะครับ ที่น่าซื้อน่าใช้ซื้อแล้วใส่ได้ในชีวิตประจำวัน CF ได้เลยครับ จี้เรือนฉัตรสามสีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม 4.84 กรัม หน้ากว้าง 1.6 คูณ 2.0 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 13,990 บาท สวยน่ารักอ่อนหวานนะครับ แล้วก็ อยู่ในสภาพที่ดีสำหรับจี้เก่าชิ้นนี้นะครับ พี่ๆดูที่ตัวเรือนฉัตรนะครับ สวยงามจริงๆ เป็นสามสีซึ่งมีความละเอียดในชิ้นงาน แล้วก็ขนาดหน้ากว้างของเขา ใส่กำลังสวยเลยครับ ใส่กับโชเกอร์แบบนี้ หรือสร้อยคอลายน่ารักน่ารักดูดีแน่นอน CF ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวตาม้านะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 5 เม็ดรวม 85 ตังค์ น้ำหนักรวม 4.30 กรัม ขนาดแหวน 53 ราคาขายสุดคุ้มมากๆ 500 บาท คุ้มอย่างไร คุ้มที่ได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็เพชรสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวเพชรเนี่ยตกเม็ดละ 20 ตังค์กับ 15 ตังค์นะครับใช้วัดหน้าเพชรเอา ตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยข้างในตำหนิน้อยนะครับ มาในตัวเรือนเป็นแบบตาม้านะครับ ตัวเรือนแบบนี้ใส่ง่ายใส่ยังไงก็สวยเป็นแนวคลาสสิก ใช้งานกันได้จริงในชีวิตประจำวัน พี่ๆหลายท่านนะครับที่อาจจะทำงานนะครับที่เน้นความเรียบร้อย แต่อยากได้เครื่องประดับนะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่ๆหน่อยไว้ใส่ได้ในชีวิตประจำวันใส่ทำงานนะครับ เพื่อเพิ่มสง่าราศีแหวนเพชรแถวตาม้าแบบนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ตอบโจทย์ แล้วก็น่ามีไว้มากๆ ราคาย้ำอีกทีครับว่าได้ราคาที่ดี เพราะว่าพี่ๆจะได้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดละ 20 ตังค์กับ 15 ตังค์ดูดีแน่นอนกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนบุษราคำเรือมาคีไขว้นะครับ ตัวเรือเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคำบังกะจะนะครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นได้อยู่ที่ 2.16 กะรัตแบ่งเป็นเพชร 100 เม็ดรวม 1.04 กะรัตและเพชรอีก 56 เม็ดรวม 1.12 กะรัตน้ำหนักรวม 9.59 กรัม ขนาดแหวน 52 ราคาขายสุดคุ้ม 69,500 บาท สวยมากๆ ชิ้นนี้นะครับ ตัวเรือนสวยเป็นทรงมาคีนะครับ แล้วก็ทำเป็นลายเกลียวไขว้สวยงามโดยใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟมาประดับนะครับ ในส่วนของเพชรตำหนิน้อย แล้วก็ในส่วนของบุษราคำสวยชัดเจน บุษราคำเป็นสีน้ำโขงนะครับ สีสวยประกายดี น้ำดี ขนาดของบุษราคำเนี่ยต้นไม่ได้แกะช่างนะครับ ดูจากขนาดเนี่ยน่าจะมีกระรัดกว่าขึ้นไปนะครับสำหรับตัวบุษราคำหน้าแหวนสวยชัดเจนเลยครับสำหรับแหวนแบบนี้ ถ้ากำลังมองหาซื้อนะครับ แหวนบุษราคำสักวงหนึ่งในราคาไม่สูงจนเกินไป ชิ้นนี้ตอบโจทย์แน่นอน CF ได้เลยครับ จี้เข็มกลัดเต่าประดับเพชรซีกงานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม 15.39 กรัม หน้ากว้าง 3.9 คูณ 4.6 เซนติเมตร ราคาขาย 42,500 บาท งานเก่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นงานกล ในงานกลเนี่ยก็คือในส่วนของหัวขาแล้วก็หางของเต่า สามารถที่จะขยับได้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานนี้ใช้ได้ทั้งเป็นจี้กับเป็นเข็มกลัดกลัดกับชุด ชิ้นนี้นะครับเป็นงานเก่าน่าสะสมมากๆเลย ปกตินะครับงานจี้เพชรซี่แบบนี้เราก็จะเห็นเป็น งานพวกอุบะนะครับหรือเป็นจี้ทรงดอกไม้ทรงฉัตรต่างๆอันนี้เป็นเต่าหายากมากๆนะครับเป็นงานเก่าจริงๆที่พี่ๆนะครับที่รักแล้วก็หลงเสน่ห์นะครับในงานเก่าเนี่ยอยากให้มีไว้จริงๆชิ้นนี้น่าสะสมมากๆ CF ได้เลยนะครับ ข้อมือโซ่เพชรนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นพิงโก 75% นะฮะแล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 12.86 กะรัตน้ำหนักรวมนะฮะ 49.03 กรัม ความยาวสร้อยนะครับ 19 เซนติเมตร ราคาขาย 365,000 บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงานชิ้นใหญ่ใส่แล้วดูอลังการ แล้วก็เป็นงานที่ดีไซน์เนี่ยเรียบโก้ดูดี ตัวทองนะครับชิ้นงานเนี่ยก็ตก 3 บาทกว่าโดยประมาณนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรได้เพชรเยอะนะฮะตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยครับตำหนิน้อย ส่วนตัวเรือนเก๋มากๆ ตัวกระเป๋านะครับที่เป็นตัวล็อกเนี่ยยังทำออกมาดีไซน์เก๋แบบนี้เลยเห็นไหมครับทำเป็นตลับแล้วก็ค่อยใส่ลิ้นนะครับเข้าไปข้างในเพื่อล็อกอีกชั้นหนึ่ง งานแข็งแรงเป็นงานดีไซน์อย่างแท้จริง ขนาดนะครับโซ่เพชรแบบนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าใหญ่แล้วก็เห็นชัดนะครับ ถ้าพี่ๆชอบงานเท่ๆ งานแบบลุยๆนะครับ ชิ้นนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานคลาสสิกนะครับที่ดูมีระดับเหนือระดับเป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่ชิ้นใหญ่ๆนะครับที่อยากให้มีไว้ ราคา ถูกแล้วก็คุ้มมากถ้าเทียบได้กับผลงานที่ได้มา CF เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่ เมตตานะครับต้นกับนิกด้วยดีตลอดมาเลยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องรวมถึงนะครับพี่ๆที่ CF สั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับแล้วก็พี่ๆที่มาเลือกชมสินค้ามาซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ วันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย